สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่ วัดบ้านดงกระซูนะครับ บ้านดงกระซูนะครับ วันนี้มาขอโชคนะครับ กับเจ้าแม่ ตะเคียนทองนะครับ ซึ่งผมทราบข่าวมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ได้คุยกับทางพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์บอกว่า มีชาวบ้านนะครับ มาขอโชคนะครับ ซึ่งเป็นตอตะเคียนขนาดใหญ่นะครับ ได้โชคนะครับ ได้โชคจากจุดนี้นะครับ ดูร่องรอยนะครับท่านผู้ชม ดูร่องรอยนะครับ พระอาจารย์บอกว่าถูกมา2งวดนะครับ 2-3 งวดซ้อนแล้วนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมานี่ก็คือได้39ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็มีผู้โชคดีนะครับ ซื้อชุดมาถวายนะครับ ซื้อชุดมาถวาย สังเกตจากชุดนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้มีการนะครับ ขอนะครับ โดยการนะครับ ขอกับเจ้าแม่นะครับ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่นะครับ วัดวาอารามนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ ผมจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ มีการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ สังเกตดูน้ำนะครับ น้ำแดงก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ผมจุดธูปเสี่ยงทายเดี๋ยวเราไปดูลุ้นดูธูปเสี่ยงทายกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผมย้ำนะครับว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าท่านใดได้โชคนะก็ทำบุญนะครับ อุทิศส่วนกุศลมาให้ท่านนะครับ หรืออยู่ใกล้นะครับ ก็เดินทางมาทำบุญกับทางวัดได้นะครับ อยู่ที่วัดบ้านดงกระซูนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ผมได้มีการจุดธูปแล้วนะครับ ธูปตัวแรกนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ7นะครับ7อะไรนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกัน ธูปไหม้นะครับ การธูปไหม้นะครับ ไหม้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โห จุดเทียนแต่ก้านธูปไหม้หมดเลยนะครับ ตัวเลขจะอยู่ไหมครับคอยดูมาลุ้นตัวเลขกันนะครับ7นะครับ ตัวเลข7นะครับ 7อะไรนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางเพื่อลุ้นเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องนะครับ7 71นะครับ71น่าจะ71นะครับ งวดที่จะมาถึงนี้นะครับ ดูตัวที่3นะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ71อะไรนะครับ71อะไรตัวที่3นะครับ สาธุ71มองดูก็เหมือนจะ11นะครับ71 71อะไรนะครับ71อะไร ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ จะอยู่ไหมจะอยู่ไหมนะครับ ธูปจะตั้งอยู่หรือเปล่า71ตัวเก่าจะมาหรือเปล่านะครับ อย่าบอกนะว่า719นะครับ79 97 719ท่านผู้ชม9แน่นอนนะครับ หางมาแล้ว หางมาแล้วนะครับ ชัดเจนเลยเถอะชัดๆเลยขึ้นจะชัดเถอะ โอเคนะครับ719นะครับ719ชัดเจนเลยนะครับ719นะครับ719 719ดู719นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ สวยงามนะครับนี่เลยนะครับ719นะครับ1991 7997นะครับ ดูร่องรอยนะครับดูร่องรอย บรรดา ชาวบ้านนะครับมาเสี่ยงทายมาขอโชคนะครับดู โหกิ่งไหนยังไม่ได้ทานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับกิ่งนี้ นี่ เอาตรงนี้แล้วกันนี่ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับว่า จะเห็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับตัวนั้นได้719นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางนะครับขอให้ลูกหลานได้โชคกลับไปนะครับปกปักรักษานะครับ คุ้มครองนะครับ แฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ เลข9แล้วแต่สายตานะครับแต่ว่า719เลขมันสวยแล้วนะครับ719นี่สวยแล้ว719นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ สวย ตอนนี้กำลังมีการปั้นนะครับพญานาคนะครับ สวยงาม เจ้าตูบเห่านะครับเจ้าตูบเห่า โอ้ยตรงนี้ผม โอ้ท่านผู้ชม เห็นงวดที่ผ่านมานะครับ เห็นพระอาจารย์บอกว่าเลขนะครับ เลขออกที่กิ่งไม้นี่นะครับ กิ่งไม้คล้ายพญานาคนะครับ เหมือนหัวพญานาคเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เลข 0 0 นะครับ 0 กำลังปั้นนะครับ กำลังปั้น สาธุ หอระฆังนะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็มาขอโชคได้นะครับ อยู่ที่วัดดงกระซูนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ 719 นะครับ 719